สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการรอบรู้กับมสธ.รายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาประจำปีการศึกษา 2560 ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชซึ่งเปิดรับ2รอบด้วยกันนะครับซึ่งวิทยากรที่ท่านให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็แนะนำหลักสูตรดีๆวันนี้นะครับท่านก็เป็นผู้อำนวยการสำนักบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านนี้ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรภาสบายยิ่งครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับรู้สึกว่าปัจจุบันนี้นะครับการศึกษาในระดับปริญญาตรีเนี่ยแทบจะไม่พอเลยนะเราต้องมาเรียนในระดับบัณฑิตศึกษาคือปริญญาโทและปริญญาเอกเพิ่มเติมกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะปัจจุบันเป็นที่นิยมค่ะ
นะครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของแนวโน้มนะครับหรือความน่าสนใจของการเรียนระดับบัณฑิตศึกษาปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ แนวโน้มเท่าที่สังเกตในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ นักศึกษาก็สมัครเข้ามาเยอะ แต่เผอิญว่าบัณฑิตศึกษาของมสธเนี่ยเราจะต้องมีการคัดเลือก นะคะ คัดเลือกเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาคัดเลือกแล้วก็ผ่านการคัดเลือกได้เข้ามาเรียนเนี่ยค่ะ ก็จำนวนเยอะทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นบางส่วนเนี่ยก็อาจจะประสบการณ์ไม่เพียงพอ ยังเป็นไม่ที่น่าสนใจก็อาจจะไม่ผ่านการคัดเลือก เพราะฉะนั้นในส่วนของกระแสนิยมเยอะค่ะ คนสมัครเข้ามาเยอะค่ะ
ครับ หลายคนที่ชมรายการของเราเนี่ยก็จะรู้จักมสธ.ในระดับปริญญาตรีเป็นอย่างดีนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ในระดับบัณฑิตศึกษาอยากจะถามอาจารย์นะครับว่ารูปแบบการเรียนการสอนนี้แตกต่างจากปริญญาตรีไหมครับ
ใช่ค่ะ บางคนก็ชินกับระบบที่เรียนด้วยตนเองเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ของมสธนี่ในระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยก็เรียนด้วยตนเอง แต่ว่าเราจะมีกิจกรรมบังคับก็คือให้มาสัมมนาเสริมนะคะ แล้วก็สัมมนาเข้ม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เหมือนกับการสอบอะค่ะเพราะว่าการที่มาเจออาจารย์ในกลุ่มเล็กๆประมาณ
ครับ
10-15 คน แล้วมีอาจารย์1คน การที่เราได้อ่านหนังสือแล้วก็ทำรายงานตามที่อาจารย์กำหนดแล้วมานำเสนอในวันเสาร์อาทิตย์ที่จัดนะคะ ในวิชาหนึ่งก็จัดเสาร์อาทิตย์1ครั้งนะคะ แล้วก็ถ้าวิชาไหนไม่มี e-learning คือเรามีเรียนผ่านออนไลน์ด้วย ถ้าไม่มีก็จะเจอกัน2ครั้งในการสัมมนาเสริม ถ้าวิชาไหนที่เป็นวิชาที่ต้องมีการฝึกทักษะมากขึ้น เราก็เรียกว่าจะต้องมีสัมมนาเข้มอีกครั้งหนึ่ง สัมมนาเข้มก็จะจัดในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นใน1วิชามากที่สุดเนี่ยก็คือจะมาพบกัน3ครั้ง แต่ว่าการพบไม่ใช่พบกลุ่มเป็นร้อย เราจัดกลุ่มเล็กๆ
ครับ
ไม่เกิน 15 คนหรือว่า 20 คนนะคะ บางทีก็ 10 กว่าคนเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ว่านักศึกษาบางทีอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราก็ส่งอาจารย์ไปนะคะ เพราะฉะนั้นในการจัดกิจกรรมระดับบัณฑิตศึกษานี่เรียกว่าได้โอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อน แล้วก็คณาจารย์อย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วในแต่ละภาคการศึกษานี้ลงได้สักกี่ชุดวิชาครับ
ก็จะลงได้ 2 ชุดวิชา 1 ชุดวิชาก็
อ๋อ
6 หน่วยกิตนะคะ ก็ลง 2 ชุดวิชา เพราะฉะนั้นวันเสาร์อาทิตย์ที่นักศึกษามาเรียนก็จะสะดวกมากเลย หลายคนเนี่ยก็ เรียกว่าเต็มใจมาเรียน เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องลางาน
ครับ
นะคะ ก็ได้เข้ามาเรียนในศูนย์ใกล้ๆบ้านด้วยนะคะ ในจังหวัดที่มีนักศึกษาเยอะ เราก็จะมีศูนย์วิทยาพัฒนามสธ.ที่ 10 แห่งทั่วประเทศ เราก็จะไปจัดอำนวยความสะดวกให้ในต่างจังหวัดด้วยค่ะ
ครับแหมก็พูดได้ว่าการเรียนในระดับบัณฑิตศึกษานี่มีชั้นเรียนนะ
ใช่ค่ะ
ได้พบเพื่อนพบอาจารย์ด้วย
ได้พบเพื่อนพระอาจารย์แล้วก็มีคะแนนในทุกๆครั้งที่ไป
อื
ค่ะ
ม
ไม่เพียงว่าไปฟังอาจารย์ที่จะเลคเชอร์ แต่เราเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้นำเสนองาน เพื่อที่จะทำให้เรามีแนวคิดอย่างไร อาจารย์จะได้ ช่วยที่จะพัฒนาในเรื่องของวิชาการมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่นักศึกษาได้ฟังจากนักศึกษานะคะว่านักศึกษาชอบมากกับการที่มาเจอกลุ่มแล้วได้เพื่อนในกลุ่มเล็กๆของเขาในการที่เขาจะได้แสดงออกนะคะ
อ๋อ
ไม่เพียงฟังอย่างเดียวนะคะ ที่เรียนไว้ค่ะนักศึกษาได้มีโอกาสนำเสนอผลงานของตนเอง แล้วเขาก็จะเก่งขึ้นใน 2 ปีนี้เขาเก่งขึ้นมากเลยค่ะ
อา ครับ อาครับนอกจากที่เขานำเสนอหน้าชั้นเรียนแล้วสื่ออื่นๆที่อาจารย์ใช้ประกอบการเรียนการสอนมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ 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 ในการเรียนการสอนเนี่ยค่ะ เราใช้ การเรียนการสอนด้วย e-learning ด้วยนะคะโดยใช้โปรแกรม
อืม
Moodle เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะไปส่งงานออนไลน์
ครับ
แล้วก็จะมีกลุ่มในออนไลน์ของเขาอะค่ะ เขาก็จะส่งงานไปคอมเมนต์งาน อาจารย์ก็จะไปคอมเมนต์งานว่าให้ข้อวิจารณ์ว่างานจะปรับปรุงอย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่นักศึกษาได้เรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ นะคะ เป็นการพัฒนาคุณลักษณะนักศึกษาในส่วนนี้ค่ะ
โอ้เนี่ยก็เข้ากับยุคสมัยเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่ายุคนี้ต้องไอทีแล้ว
ค่ะ
ครับถ้าพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจที่อยากจะถามอาจารย์วัลภาในครั้งนี้เลยก็คือว่าการเปิดรับระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยเห็นบอกตอนต้นว่ามี2รอบด้วยกัน
ค่ะ
ในรอบนี้นะครับที่ว่าจะพูดคุยกันเนี่ยในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกอาจจะจำแนกนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ว่ามีหลักสูตรอะไรบ้างที่เปิดสอนครับ
ค่ะในรอบแรกเนี่ยนะคะ ก็คือเราเปิดเทอมในภาคต้นปีการศึกษา 2560 เหมือนกัน แต่รอบแรกเนี่ยนะคะ เราจะเปิดรับนะคะในหลักสูตรต่างๆนะคะ ก็ขออนุญาตเรียนไล่ไปเลยนะคะ ว่าเราจะมีแผนกแผนขอ
ครับ
นะคะ ก็เดี๋ยวให้รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันนะคะว่าแผน2แผนต่างยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้นในสาขาวิชาแรกนะคะ ก็คือศึกษาศาสตร์นะคะ ก็จะมีแขนงวิชาหลักสูตรและการสอนก็จะเปิดในวิชาเอกปฐมวัยศึกษานะคะ อันนี้ ในศึกษาศาสตร์นี่รับเฉพาะแผนขอนะคะ แล้วก็วิชาเอกภาษาไทย วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิชาเอกสังคมศึกษา ภาษาอังกฤษ แล้วก็อาชีวศึกษาและการงานอาชีพ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเปิดในแผนขอทั้งหมดค่ะ ใน ศึกษาศาสตร์จะมีหลักสูตรที่เรียกว่าประกาศนียบัตรบัณฑิต แขนงวิชาหลักสูตรและการสอน อันนี้เขาเรียกปบัณฑิตนะคะ ก็จะมีเปิดสอนด้วย ในสาขาวิชาที่2ก็คือสาขาวิชาวิทยาการจัดการ อันนี้เปิดบริหารธุรกิจนะคะ เปิดทั้งแผนกและแผนขอ สาขาวิชาพยาบาลศาสตร์ อันนี้เปิดใน2แขนงวิชาก็คือการบริหารการพยาบาล แล้วก็การพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชน อันนี้ก็เปิดรับเฉพาะแผนก ในสาขาวิชาที่4ก็คือมนุษยนิเวศศาสตร์นะคะ ก็จะเปิดในแขนงวิชา วิทยาการอาหารและโภชนาการ วิชาเอกการจัดการระบบอาหารเพื่อโภชนาการ อันนี้เปิดรับในแผนกและแผนขอ ในสาขาวิชาที่5ก็คือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็จะมี2แขนงวิชานะคะ ก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร แล้วก็เทคโนโลยีอุตสาหกรรม ก็เปิดรับทั้งแผนกและแผนขอค่ะ
อ๋อนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงแผนกแผนขอนี่ถามอาจารย์วรภาหน่อยนะว่าปบัณฑิตนะฮะอาจารย์ขยายความหน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ก็ปบัณฑิตก็จะเป็นหลักสูตร1ปีอะค่ะ
ครับ
ที่ให้สำหรับคนที่จะมาได้ความรู้ในการที่จะไปสอบเป็นครูอะค่ะสอบใบประกาศ เพราะฉะนั้นบางคนมาเรียนนะเพื่อได้รับความรู้ในเรื่องของเทคนิคการสอนคือหลายคนไปเป็นครูโดยที่ไม่ได้เรียนศาสตร์ครูอะค่ะเช่นครูคอมพิวเตอร์
อืม ครับ
ครูวิทยาศาสตร์ จบทางวิทยาศาสตร์มาเงี้ยค่ะ เขาก็มาเรียนประกาศนียบัตรบัณฑิต เพื่อที่จะรู้เทคนิควิธีการสอน แล้วเขาก็จะไปสอบใบประกอบวิชาชีพ
อ๋อครับ
ค่ะเราก็จะเปิดโอกาสให้ได้รับความรู้ในส่วนนี้ค่ะ
ครับก็แสดงว่าปบัณฑิตเนี่ยมีของสาขาศึกษาศาสตร์เท่านั้น
ที่เดียวค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับนะฮะเอาละฮะที่เรียนถามอาจารย์ไว้ก็คือแผนกแผนขอหลายท่านเนี่ยสงสัยแล้วว่าเอ๊ะตัวเองจะเรียนอะไรดีมันเป็นยังไงมันแตกต่างกันยังไงครับ
จะเรียนอะไรดีค่ะ คือแผนกเนี่ยค่ะจะเป็นแผนที่เรียกว่าเรียนนะคะถ้าโดยปกติเราก็จะเรียน3วิชา18หน่วยกิตนะคะแล้วก็ทำวิทยานิพนธ์แผนกนี่เรียกว่าทำวิทยานิพนธ์12หน่วยกิต
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นแผนขอเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการศึกษาค้นคว้าอิสระ นะคะ เพราะฉะนั้นค้นคว้าอิสระเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ6หน่วยกิต ค่ะเพราะฉะนั้นโดยหน่วยกิตเนี่ยไม่เท่ากันละ
อืม ครับ
นะคะในวิทยานิพนธ์แล้วก็ค้นคว้าอิสระนะคะ วิชาที่เรียนแผนขอก็จะเรียนมากกว่าแผนกอีก1วิชาเพราะว่ามันขาดไป6หน่วยกิตนะคะ
อืม
แล้ว เราลองดูนะคะเส้นทาง2เส้นทางเนี่ยต่างกันแผนก นะคะเน้นวิทยานิพนธ์12หน่วยกิตแผนขอเรียกว่าค้นคว้าอิสระแต่ต้องเรียนเพิ่มนะคะแต่แผนขอเนี่ยก็จะต้องมีการสอบประมวลความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคประยุกต์ นะคะอันนี้คือเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน
อืม ครับ
ถามว่าแล้วตอนจบต่างกันไหมต่างกันค่ะเพราะว่าคนที่อยู่แผนกทำวิทยานิพนธ์นั้นต้องนำเสนองานในระดับชาติถ้าเป็นเวทีวิจัยนะคะก็ต้องเป็นระดับชาติที่มี
อืม ครับ
peer review ตามเกณฑ์ นะคะเพราะฉะนั้นหรือไปลงวารสารก็ได้
ครับ
นะคะแต่แผนขอนะคะตามกฎหมายบอกว่าต้องเผยแพร่ในลักษณะใดลักษณะหนึ่งเท่านั้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยแผนขอเนี่ยมหาวิทยาลัยก็เผยแพร่ให้อยู่แล้วโดยนำไปใส่ฐานข้อมูลในห้องสมุด
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น ก็เส้นทางสองเส้นทางก็เลือกเอาว่าเราจะเน้นอะไรอะค่ะ
อ๋อนะครับท่านก็ต้องเลือกตั้งแต่แรกเลยนะท่านต้องการไปเส้นทางไหนอัน
ค่ะ ค่ะ
นี้ก็ต้องมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยประกอบอาชีพอะไรอย่างเช่นถ้าเป็นครูอาจารย์เนี่ยเลือกแผนกดีไหมครับ
ก็ดีค่ะเพราะว่าแผนกนี้เน้นวิจัย
ครับ
นะคะเพราะนั้นเราก็จะได้เรียนรู้วิจัยแบบเข้มข้นเลยนะคะแล้วก็ฝึกการทำวิจัยที่เต็มรูป แต่ถ้าเป็นค้นคว้าอิสระเนี่ยมีเวลาแค่หนึ่งภาคการศึกษา อาจารย์ก็อาจจะให้เก็บกลุ่มตัวอย่างน้อยหน่อยทำวิจัยอะไรที่มันรวบรัดนิดนึงเพราะว่าเวลาจำกัดนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะก็แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วนักวิชาการก็มักจะเลือกแผนก แต่นักปฏิบัติก็มักจะเลือกแผนขอ
อา
เพราะว่ารู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอาไปต่อยอดต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อนะครับเท่าที่ฟังเนี่ยไม่ว่าจะเรียนแผนกหรือแผนขเนี่ยก็มีช่องทางในการเผยแพร่เหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่เป็นกฎหมายบังคับอะค่ะว่าคนที่เรียนระดับบัณฑิตศึกษานี่จะต้องเผยแพร่งานอยู่แล้ว
อื
นะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าความที่มหาวิทยาลัยช่วยกับที่ตัวเองจะต้องไปแสวงหานะคะในกลุ่มที่เป็นแผนก
ม
นะคะเพราะฉะนั้นคุณภาพนี่
อืม
เรียกว่าต้องมีอยู่แล้วค่ะทั้งสองแผนค่ะ
ครับแหมมสธก็ให้ความสำคัญกับเรื่องคุณภาพมากๆทีเดียว
ใช่ค่ะใช่มากค่ะ
ครับเอาละครับทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของคุณสมบัติบ้างอยากจะเรียนแล้วครับคุณสมบัติของผู้เรียนในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก มีอะไรแตกต่างกันบ้างไหมครับ
คุณสมบัตินะคะก็ ผู้ที่สมัครเรียนนะคะก็จะมีคุณสมบัติเหมือนกันนะคะก็จะต้อง มีเกณฑ์เบื้องต้นที่จะเป็นเกรดเฉลี่ยนะคะที่จบในระดับปริญญาตรีที่กพยอมรับนะคะแล้วก็ มีการกรอกใบสมัครแล้วก็เขียนโครงการตามที่แต่ละสาขาวิชาที่เรากำหนดนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นที่เหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ
นะครับบางสาขาอาจจะไม่กำหนดสเปกชัดเจนนะว่า
ค่ะ
จบอะไรมาแต่ก็เปิดโอกาสให้เรียนได้นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อา
แล้วก็ ปัจจุบันอย่างที่เรียนอาจารย์ไว้ว่าเรา กฎหมายเนี่ยระบุให้คนที่จะเรียนบัณฑิตศึกษาหรือไม่ปตรีนะคะทุกระดับของมหาวิทยาลัยอะค่ะต้องมีการทดสอบภาษาอังกฤษ ค่ะมสธก็มีการทดสอบให้แต่เราก็เป็นการทดสอบแบบพัฒนา
อ๋อ ครับ
คือถ้านักศึกษาอยากให้มหาวิทยาลัยช่วยหรือมีโปรแกรมหรือเรามีโปรแกรมภาษาอังกฤษสำหรับบัณฑิตศึกษานะคะที่เรียนรู้ด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมาช่วยให้นะคะในช่วงของการเรียนเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพทางด้านภาษาตามที่รัฐบาลกำหนดนะคะ
อ๋อครับสนองนโยบาย <laughs> ดูๆแล้วก็เหมือนกับว่าในระดับปริญญาเอกเนี่ยจะเข้มข้นกว่าระดับปริญญาโทนะปริญญาโทนี่ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไรหรอก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าพูดถึงในเรื่องการกรอกใบสมัครนะฮะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วปรัชญาของมสธคือเปิดโอกาสทางการศึกษา
ค่ะ ใช่ค่ะ
กรอกใบสมัครยังไงถึงจะได้เข้าเรียนครับ
อ๋อการกรอกใบสมัครก็ ส่วนที่จะเป็นเสริมเรานะคะนอกจากคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วก็คือโครงการวิจัย
ครับ
นะคะโครงการวิจัยเนี่ยจะต้องเป็นโครงการวิจัยที่สอดคล้องกับศาสตร์ที่เราเข้ามาเรียน
อ๋อ
ค่ะเช่นว่าคือมสธเนี่ยเปิดโอกาสมากคือ หลายๆสาขาเนี่ยไม่ว่าจะจบอะไรมาก็เรียนได้
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าเรามักจะยึดติดกับความรู้เดิมไงคะแต่ขอให้ไปมองว่าวิชาที่เราเรียนในบัณฑิตศึกษาของมสธเนี่ยเราเรียนเอกอะไร
ครับ
เมื่อกี้ที่เรียนไว้มีตั้งหลายเอกนะคะก็พยายามกรอกใบสมัครเขียนโครงการให้ตรงกับเอกที่ เราจะเรียน
อืม
นะคะ วิธีง่ายๆก็คือไปเปิดว่า เปิดตารางที่ในเว็บไซต์เรามีนะคะเดี๋ยวจะบอกเว็บไซต์
ครับ
ก็จะไปดูว่าจะมีเรียนวิชาอะไรบ้างนะคะแล้วก็ศาสตร์เขาเป็นอย่างไรคำอธิบายของชุดวิชาต่างๆเนี่ยค่ะก็กรอกใบสมัครให้ตรงอะค่ะก็คิดว่าเรามีความตั้งใจอาจารย์ก็คงไม่ใจร้ายอะค่ะก็คงจะรับเรียนนะคะ
เออครับแล้วเรื่อง proposal เนี่ยนะครับมีความเขาเรียกว่าเข้มข้นแค่ไหนหรือว่ามีสเปกอะไรที่กำหนดอะไรเป็นพิเศษไหมครับจะต้องระมัดระวัง
ก็กรอกตามหัวข้อนะคะคือ
อา
ทาง ใบสมัครเนี่ยเขาจะมีระบุหัวข้ออยู่แล้วว่าจะต้องกรอกอะไรบ้างแต่ละเอกก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละศาสตร์ที่เราจะเรียนนะคะเราก็ไปเปิดดูแล้วก็กรอกตามหัวข้อนั้นเลยค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ฟังดูแล้วก็เหมือนกับว่าเราไม่สอบนะเราใช้วิธีการพิจารณาจากใบสมัครคัดเลือกเขาเรียกคัดเลือกนะจากใบสมัครอะนะครับครับแล้วเกณฑ์อื่นๆล่ะครับอย่างกรรมการที่พิจารณา
ค่ะใช่ใช่คัดเลือกค่ะใช่ค่ะ
ใบสมัครต่างๆทั้งหลายเหล่าเนี้ยนะครับมีเกณฑ์อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วที่เขา เกณฑ์ละเอียดนะคะคือมสธเนี่ยเกณฑ์ที่จะคัดเลือกเนี่ยต้องเข้ากรรมการบัณฑิตของมหาวิทยาลัย ว่าใน100คะแนนเนี่ยจะให้เป็นส่วนของเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่แล้วก็จบตรงไม่ตรงให้เท่าไหร่นะคะเกณฑ์พวกนี้
อ๋อ
เรียกว่าประกาศสาธารณะแล้วก็เข้ากรรมการคัดเลือกดูอย่างละเอียดเลยค่ะเพราะฉะนั้นการคัดเลือกของเราเนี่ยบริสุทธิ์ยุติธรรมมากเลยนะคะแล้วในส่วนของเกณฑ์ที่เขาให้ค่าน้ำหนักก็คือในเรื่องของการ การที่จะเรียนแล้วมีการนำไปใช้ประโยชน์นะคะ ค่ะไม่ใช่ว่าเราอยากจะเรียนก็เรียนนะคะช่วยเขียนความตั้งใจว่าพอเราเรียนจบไปแล้วเราจะไปใช้ประโยชน์อะไรในศาสตร์อย่างเช่นอาจารย์อยู่ทางด้านบริหารใช่ไหมคะ
อืม ครับ
อาจารย์ก็หวังว่าคนที่จบไปแล้วเนี่ยอยากจะไปทำประโยชน์ทางด้านบริหารธุรกิจใช่ไหมคะ
อืมครับ
ค่ะอันนี้ก็เช่นกันค่ะตนเองก็สอนทางด้านจิตวิทยาแนะแนว
อ๋อ ครับ
นั้นเวลากรอกใบสมัครก็ต้องบอกว่าจบไปแล้วจะไปทำอะไรให้มันตรง ส่วนคุณสมบัติเบื้องต้นมันก็คงจะเปลี่ยนไม่ได้อย่างเช่นเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่เขาก็จะมีคะแนนให้แล้วก็การที่เรามีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องก็ควรเขียนค่ะถึงแม้อย่างตนเองคัดเลือกนะคะ
ครับ
คนที่เป็นครูปรากฏว่าเขามีหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษาด้วยทำด้านแนะแนวด้วยตัวเองก็ให้คะแนนเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะพยายามเขียนให้มันตรง
อ๋อ
field นะคะอันนี้ก็จะช่วยได้ค่ะ
อืม ครับก็มีข้อสังเกตหลายประการนะเท่าที่อาจารย์วรภาพูดมานะครับเหมือนแบบมีกี่หน้ามีอะไรที่น่าสนใจก็ต้องกรอกให้ครบนะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือใบสมัครเนี่ยต้องกรอกอย่างตั้งใจ
ครับ
แสดงให้อาจารย์คณะกรรมการคัดเลือกเห็นว่าเรานะมีความตั้งใจจะมาเรียน เนี่ย
อืม
อาจารย์เขาก็จะพิจารณาละเอียดค่ะอาจารย์ที่เขาเป็นกรรมการกลั่นกรองเนี่ยค่ะส่งใบสมัครขึ้นไปมีคะแนนทุก part
อืม
ละเอียดมากค่ะกว่าจะคัดคนเข้ามาเรียนค่ะ
ละเอียดนะครับ ครับลายมือนี่มีผลอะไรไหมครับ
<laughs> ก็เขียนให้อ่านออกค่ะอาจารย์
<laughs> เขียนให้อ่านออกนะครับให้ง่ายต่อการพิจารณาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้พิมพ์มาค่ะ
อาพิมพ์อะฮะก็สวยงามสะดวกสบาย
ค่ะกรอกใบสมัครทางออนไลน์ได้แล้วค่ะ
อ๋อครับก้าวหน้าไปถึงขนาดออนไลน์แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่
อ๋อครับแล้วเรื่องของการสมัครอีกนิดหนึ่งนะครับ ใบสมัครสามารถหาได้ที่ไหนบ้างครับ
ใบสมัครก็สามารถที่จะหาได้ที่มสธและศูนย์วิทย์ของเราอะค่ะ ศูนย์วิทยาพัฒนาที่อยู่ต่างจังหวัด10แห่งนะคะแล้วก็ที่มหาวิทยาลัยที่ส่วนกลางอะค่ะที่ One Stop Service นะคะแต่ที่นักศึกษาปริญญาโทระดับบัณฑิตศึกษาส่วนใหญ่แล้วก็จะกรอกออนไลน์กันเข้ามา
อ๋อครับ
ค่ะ คือเข้าไปที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยแล้วก็จะมี ระบุให้กรอกออนไลน์ได้เลย
ครับ
แล้วเขาก็จะปริ้นใบสมัครแนบกลับมา
อืมครับโอ้เดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะออนไลน์ดูทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็สามารถกรอกได้เลยไม่จำเป็นต้องมา One Stop Service ด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่สำหรับท่านที่เขาเรียกว่าที่อยู่ใกล้กับที่ปากเกร็ดมสธเนี่ยนะครับ อยากจะเข้ามาที่ One Stop Service มีอะไรแนะนำไหมครับจะเข้ามาติดต่อยังไงครับ
ค่ะก็เข้ามาติดต่อเรามีช่องที่ให้คำแนะนำเป็นระดับบัณฑิตศึกษาโดยตรงเลยค่ะ
ครับ
จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดค่ะ
อ๋อครับนะฮะก็เรียกว่าออฟฟิศก็ยินดีที่จะต้อนรับแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับในการสมัครการกรอกต่างๆนะฮะทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของคุณภาพของบัณฑิตบ้างได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะผู้ที่จบการศึกษาไปเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับว่าเป็นที่ยอมรับของตลาดแรงงานมากน้อยแค่ไหน
อ๋อคนที่จบระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยค่ะก็จะได้รับการกล่าวขานเสมอเลยว่าเป็นบัณฑิตมหาบัณฑิตที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ การที่ได้เห็นงาน เสนอวิจัยอะค่ะที่เขาเป็นวิทยานิพนธ์หรือว่าค้นคว้าอิสระเนี่ยค่ะปรากฏว่า
ฮะ
ส่วนลูกศิษย์ก็มักจะได้รางวัล นะคะในห้องที่เขานำเสนอเนี่ยค่ะแม้กระทั่งค้นคว้าอิสระที่บอกว่าเป็นวิจัยเล็กๆน่ะเขาอยากจะเผยแพร่เพราะว่าเรามีทุนให้ว่าถ้านักศึกษาค้นคว้าอิสระเนี่ยไปเผยแพร่ก็จะมีทุนให้ก็คือ
อ๋อ
7,000 บาทสมัยก่อนนะแต่ตอนนี้ขึ้นแล้วนะคะ
ครับ
ก็ นักศึกษาก็จะมารับทุนแล้วก็แลกการเผยแพร่ในระดับชาติปรากฏว่าค้นคว้าอิสระก็ได้รับการเผยแพร่ในระดับชาติเยอะมากเลยค่ะ เป็นเงื่อนไขของการที่เขาได้รับทุนในการทำวิจัยอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะเรามีทุนให้ดุษฎีนิพนธ์วิทยานิพนธ์ค้นคว้าอิสระ ค่ะแต่ค้นคว้าอิสระนี้ก็จะต้องแลกกันกับการที่จะต้องไปเผยแพร่งาน
อ๋อ
ก็เห็นไหมคะว่างานค้นคว้าอิสระเนี่ยไม่จำเป็นต้องเผยแพร่ในเวทีระดับชาติแต่เขาไปเผยแพร่ได้อะค่ะ
อืม ครับ
ก็เรียกว่าบัณฑิตของเรานั้น มีคุณภาพในเชิงของการทำวิจัยนะคะค้นคว้าข้อมูลนะคะแล้วก็ จากเสียงที่เขาจบไปแล้วนะคะเขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญตรวจเครื่องมือให้คนอื่นได้มีความรู้เรื่องวิจัยแล้วก็ในศาสตร์วิชาการแต่ละศาสตร์นะคะเพราะว่าระดับบัณฑิตศึกษาอย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่แรกว่าเราไม่ได้สอนเป็นร้อยคนเราสอนแค่10กว่าคนในกลุ่มเพราะฉะนั้นเขาพัฒนาการในเรื่องของความรู้ทางวิชาการการวิจัยแล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศภาษาเนี่ยอย่างเร็วมากใน2ปีอะค่ะ
ครับ ถามศักยภาพของคณาจารย์ต่ออีกนิดนึงนะครับ เห็นว่ามีหลายสาขานะครับเขาเรียกว่าคณาจารย์เนี่ยด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยแล้วก็รองศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ก็เยอะฮะอันนี้จริงไหมครับ
ค่ะ จริงค่ะอย่างสาขาศึกษาศาสตร์ของตนเองนะคะ 99%
โอ้โฮ
ด็อกเตอร์จบปริญญาเอกนะคะเพราะนั้นคณาจารย์ของเรานั้นมีคุณภาพอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็รวมถึงประสบการณ์วิจัย ในการให้คำปรึกษานะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยไม่ได้สอนหนังสืออย่างเดียวอาจารย์มีวิจัยเพราะนั้นประสบการณ์ที่อาจารย์ได้รับงานวิจัยต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เสริมกับการที่ให้คำปรึกษา
อืม
นักศึกษาในการเรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะคะนั้นยืนยันได้ว่าอาจารย์ในทุกๆสาขาวิชานั้นมีคุณสมบัติแล้วตนเองเป็นคนที่ควบคุมกำกับในเรื่องของคุณสมบัติอาจารย์ที่เป็นไปตามเกณฑ์
ครับ
นะคะจะต้องตอบสกอ.ค่ะ
อ๋อ
ว่าอาจารย์ท่านนี้มีคุณสมบัติไหมเพราะนั้นยืนยันได้ว่าอาจารย์ที่ได้ดูแลพวกเรานั้นมีคุณสมบัติค่ะ
อ๋อนะครับ
ค่ะเพราะว่าต้องตอบสังคมในเรื่องของมาตรฐานด้วยค่ะ
โอ้โฮนะฮะมาตรฐานนำไปสู่คุณภาพนะ
ใช่ค่ะ
ฮะก็เป็นความภาคภูมิใจนะของมสธที่ว่าอาจารย์เราเนี่ยมีศักยภาพสูงทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก่อนจากกันนะครับอาจารย์วรภาให้อาจารย์เพิ่มเติมข้อมูลอะไรที่อยากจะบอกท่านผู้ชมที่ชมรายการในวันนี้หรืออยากจะเชิญชวนมาเรียนกับมสธก็ได้
ค่ะก็อยากจะเรียนนะคะว่า ในตรงนี้เราจะมีเว็บไซต์ให้เข้าไปคลิกอะค่ะที่เมื่อกี้พูดถึงว่าเราจะสมัครเรียนอย่างไรอะค่ะอันนี้ค่ะก็เข้าไปที่ www.stou.ac.th นะคะแล้วก็คลิกไปที่บัณฑิตศึกษา นะคะแล้วก็เลือกสมัครปริญญาโทอะค่ะก็จะได้กรอกใบสมัครออนไลน์แล้วก็ปริ้นส่งกลับมานะคะแล้วก็ช่วงสมัครในรอบแรกของเรานะคะก็จะเป็นวันที่ 1 มีนาคมถึง 20 เมษายน 2560 นะคะแล้วก็เราจะเปิดเว็บไซต์ให้เข้าได้ตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2560 เป็นต้นไปอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นรอบแรก
ครับ
นะคะแต่ว่าเทอมนี้จะเปิด 2 รอบอย่างที่ว่าไว้ว่าจะมีอีกหลายๆสาขาวิชาที่จะเปิดในรอบ 2 ก็ขอให้รอติดตามชม
อาครับก็ไม่ได้ถามอาจารย์แต่แรกนะว่าแต่ละหลักสูตรแต่ละสาขาเนี่ยจำนวนที่รับเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะก็รับก็ประมาณ 50 คนนะคะ ค่ะ
อืมตีว่าเป็นเลขกลมๆนะ
คือค่ะใช่คือเราจะต้องดูว่าอาจารย์กี่คนด้วยค่ะที่จะดูแลเราไม่ได้ว่ารับไปหมดนะคะอาจารย์1คนจะดูแลนักศึกษาได้10คน
อ๋อ
นะคะตามเกณฑ์ของสกอ.เราก็ต้องคำนึงถึงมาตรฐานด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ
ค่ะ
อะฮะก่อนปิดรายการวันนี้ถามสั้นๆนิดหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
สำหรับลูกศิษย์ที่อยากจะมาเข้าเรียนกับมสธเนี่ยควรจะต้องเตรียมค่าใช้จ่ายในเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะค่าใช้จ่ายก็คือการสมัครแล้วก็ต่อเทอมเนี่ยค่ะ ในเทอมละ 20,000 กว่าบาทนะคะ4เทอมนะคะก็ทั้งหลักสูตรก็ประมาณแค่ประมาณแสนเดียว
ครับ
นะคะรวมทุกอย่างแล้วนะคะก็คือเราจะมีหนังสือส่งไปให้นะคะแล้วก็การมาเรียนต่างๆก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายก็มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวเท่านั้นเองที่จะบินมาหรือว่าจะไปพักที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ นอกนั้นก็มหาวิทยาลัยส่งสื่อแล้วก็ชีตต่างๆเนี่ยเราถ่ายเอกสารให้ไม่มีการเก็บเพิ่มค่ะ
อานะครับก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่เกินกว่านี้ไม่แพงนะครับ
ไม่แพงค่ะ คิดว่าในระดับบัณฑิตศึกษานี่มสธ.นี่น่าจะเท่าที่ดูตลาดนี่น่าจะเรียกว่าหลักสูตรที่คุ้มค่านะคะ
ครับก็ได้ข้อมูลสาระพอสมควรทีเดียวครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่นำมาฝากวันนี้นะครับหากชมรายการในวันนี้และต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็อย่าลืมติดต่อไปตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้อำนวยการสำนักบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัลภาสบายยิ่งที่ให้เกียรติมาร่วมรายการต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ